Hashtag Lion Queen
Queen ตัวแม่
ถ่ายรูปและคลิปสั้นๆ โพสต์ hashtag Lion Queen Queen ตัวแม่ Lion Queen powershot หรือ Line at Hi Powershot ใครถูกใจปันและ Powershot รับไปเลย gift set จาก Lion Queen มูลค่า ห้าพัน บาทหลายรางวัล แล้วมาเจอกันนะคะผู้ชนะทุกคน
Oh my god.
Oh my god.